ครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภาครับ ขอเรียนท่านประธานครับว่าไอ้การขยายเนี่ยครับ ผมคนหนึ่งครับที่ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าในส่วนของการทำงานของกรรมการวิสามัญด้านนี้ครับจริงๆเรามีกรรมการการต่างประเทศตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับไม่ทราบว่า ในการทำงานเรื่องนี้เองจริงๆครับคืออยากให้ท่านประธานเห็นนะครับว่า ในกรรมาธิการการต่างประเทศเองก็มีการดำเนินการการอย่างเข้มข้นและจริงจังมีการตรวจสอบกันอย่างมากยิ่งขึ้นแล้วก็หาข้อมูลให้กับทาง สภาแล้วก็เพื่อนำสู่รัฐบาลต่อไปอยู่แล้วครับและยิ่งการขยายนี้เราใช้งบประมาณกันต่อเนื่องอีกเก้าสิบวันไม่ทราบว่ามันมีความเป็นจำเป็นขนาดนั้นแล้วหรือ จริงหรือไม่นะครับเพราะว่าปัญหานี้เองเราจะเห็นครับว่าการทำงานวิสามัญหลายๆวิสามัญเองก็มีความซ้ำซ้อนนะครับก็โดยโดย เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เองจริงๆเนี่ยครับทางรัฐบาลเองก็ได้มีการศึกษาเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นอยู่แล้วครับกลับกลายเป็นการซ้ำซ้อนหลายๆหน่วยครับก็ฝากท่านประธานพิจารณาครับ